กราบเรียนท่านประธานสภา ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมในฐานะ กรรมาธิการที่สนับสนุนคำแปรยตินะครับซึ่งกระทรวง คมนาคม ซึ่งผมขอปรับลด 10% ผมเหตุผลอย่างนี้ครับท่านประธานครับก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยมีการประกวดราคาเนี่ยก็ใช้โดยระบบ e-auction ในการ e-auction เนี่ย เขาพูดกันทั่วไปนะครับท่านประธานว่าในการ e-auction เนี่ยผู้รับจ้างฮั้วกัน ผู้รับเหมาฮั้วกัน จากนั้นเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการจากการ e-auction มาเป็น e-bidding พอ e-bidding เนี่ยเขาก็พูดกันว่าอันนี้เจ้าหน้าที่รัฐฮั้วกัน จัดให้หมดนะครับฉะนั้นนี่ ซึ่งเหตุผลอย่างนี้ผมก็ได้ไปศึกษาดูแล้วก็รู้ว่าการจัดชั้นผู้รับเหมาทุกวันนี้เนี่ยทางกรมบัญชีกลางได้จัดชั้นผู้รับเหมา มีทั้งหมด6ชั้น ชั้นพิเศษเนี่ยประมูลงานได้ไม่จำกัด ชั้น1ประมูลงานได้ ไม่เกิน 1,000 ล้าน ชั้นที่2ประมูลงานได้ไม่เกิน500ล้าน ชั้นที่3ประมูลงานได้ไม่เกิน300ล้านชั้นที่4ประมูลงานได้ไม่เกิน100ล้าน ชั้นที่5ไม่เกิน25ล้าน และชั้นสุดท้ายชั้นที่6 5 ถึง 10 ล้านนะครับ ฉะนั้นผมเขียนว่า เมื่อออก ระเบียบการ e-bidding มาเนี่ย มันสามารถ แก้ปัญหาการฮั้วประมูลได้ระดับหนึ่ง นะครับแต่ กระทรวงการคลัง กลับ ไปออก ระเบียบกระทรวงการคลังนะซึ่งมันมีพระราชบัญญัติ การจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐปี 60 ดีอยู่แล้วนะฮะแต่กระทรวงการคลังไปออกระเบียบการจัดจ้างการจัดซื้อภาครัฐเพื่อดำเนินการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ ก็เลยเกิดช่องว่าง ให้ผู้รับจ้าง และก็ผู้ที่ หวังที่จะฮั้วกันเนี่ยเป็นช่องว่าง ท่านั้นนี่ถ้าแนะนำผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่าผมขอเสนอแนะว่า ถ้าทำตามที่ผมเสนอแนะเนี่ยผมเชื่อว่า กระทรวงคมนาคมจะสามารถ เซฟงบประมาณได้ไม่ต่ำกว่า 10% ต่อปีนะครับ ที่ผมข้อเสนอผมอย่างนี้นะครับว่า ระเบียบกระทรวงการคลังที่ออกระเบียบให้มีการประกาศ e-bidding และมีการประกาศในการ ขายแบบเนี่ย20 วัน นะครับ20 วันสมมติว่าขายแบบวันที่1ถึงวันที่20วันที่21ตอนเช้าเนี่ยก็จะมีการประกวดราคาเสนอราคาตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น พอปิดระบบวันที่20เนี่ย เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยรู้ว่ามีใครซื้อแบบ ตื่นเช้ามาวันที่ 21 ก็เอาข้อมูลนั้นไปขายให้กับผู้ที่จัดฮั้วประมูล นะครับ ในราคา 1 ถึง 1.5% ของงบประมาณ ท่านประธานลองคิดดูเลยครับว่างบประมาณของกระทรวงคมนาคมเนี่ย 58,000 กว่าล้านนะครับ ถ้ามีการ e-auction เมื่อไหร่ ให้ e-bidding เมื่อไหร่เนี่ย จะมีการดำเนินการแบบนี้ ซึ่งรู้จักกันในวงกว้างของผู้รับจ้างนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ก็จะมีการฮั้วกันโดยที่เราจัดชั้นไว้แล้วเขาจัดชั้นไว้แล้วว่าชั้นไหนประมูลได้ราคาเท่าไหร่ชั้นไหนประมูลได้ชั้นไหนราคาเท่าไหร่เนี่ยมันจะทำให้รัฐเสียประโยชน์เยอะมากนะครับทุกกระทรวงจะเป็นแบบนี้ซึ่งถ้าผมเสนอแนะวิธีไม่ต้องแก้กฎหมายนะครับแก้ไขระเบียบของกระทรวงการคลังซึ่งประกาศว่า ให้ขายแบบวันที่1ถึงวันที่20วันที่21ประมูลเนี่ยถ้าแก้ไขระเบียบกระทรวงการคลังเป็นเพียงว่า ขายแบบหมดเวลาเที่ยง แล้วก็บ่ายโมง มีการเสนอราคาถึงบ่าย4โมงเย็นปิดเสนอราคา ผมเชื่อว่าระยะเวลามันสั้นจะไม่สามารถทำให้มีการฮั้วประมูลกันได้และจะเปิดประโยชน์กับรัฐเป็นจำนวนมหาศาล นะครับฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้นะครับ ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่เขาถึงจะพูดว่าการ e-bidding นั้นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นคนจัดการให้หมด ว่าใครอยู่ชั้นไหนรู้ว่าใครประมูลได้ชั้นไหนเขาก็จะรู้ทันทีว่า ผู้รับจ้างที่จะเสนอราคานั้นสามารถที่จะ พูดคุยกันได้นะครับตรงนี้ถ้า ทาง รัฐบาลนะครับผมเสนอผ่านท่านประธานไปถึงรัฐบาลว่าถ้าเห็นดีด้วยตรงนี้เนี่ย แก้ไขเพียงระเบียบจะทำให้รัฐ เซฟงบประมาณต่างๆทุกกระทรวงทบวงกรม ผมว่าปีหนึ่งเป็นแสนล้านครับฉะนั้นถ้าร่วมมือกันอย่างนี้มันจะทำให้เกิดประโยชน์กับ รัฐเป็นจำนวนมากนะครับฉะนั้น ผมจึงฝาก เรียนผ่านท่านประธานว่า ผมเสนอตัดงบประมาณของกระทรวงคมนาคมลง 10% ก็ด้วยเหตุผลว่าถ้าแก้ไขระเบียบนี้ทุกกระทรวงทบวงกรมจะได้รับการเซฟงบประมาณ และเป็นประโยชน์กับรัฐบาลต่อไปและก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนี่เป็นข้อเสนอที่ผมได้กราบเรียนและผมได้เสนอไว้ในที่ประชุมกรรมาธิการงบประมาณ แล้วเป็นหนังสือนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ